สวัสดีครับเช้านี้น้องหลี่หมิงนะครับ น้องหลี่หมิงมาโรงเรียนนะครับวันนี้เป็นวันแม่ นะครับก็แต่บรรยากาศโรงเรียนในประเทศไทยนะครับโรงเรียนอนุบาลให้ แฟนๆช่องน้องหลี่หมิง channel ดูนะครับ บรรยากาศภายในโรงเรียนนะครับ โรงเรียนสะอาดสะอ้าน วันนี้ ไปทำบุญวันแม่นะครับผู้ปกครองก็นั่งรอน้อง
เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตคืนไมค์นะคะให้กับ
มาแล้ว
พิธีกรนะคะ เชิญนั่งค่ะ
ทดสอบ1 2 3ครับขณะนี้นะครับ ได้เวลาสมควรแล้วนะครับจะได้เข้าสู่พิธีการทางด้านพุทธศาสนานะครับ ครับในโอกาสนี้นะครับ ได้ขอเชิญ ครับได้ขอเชิญท่านผอ.นะครับได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับขอเชิญนะครับ ลำดับต่อไปเชิญทุกท่านบูชาพระกราบพระรัตนศรีกันนะครับ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังปูเชมิ อิมินา สักกาเร
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติ
อ่า อ่า
พระคุณเจ้าจะเดินเลนด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็จะวนกลับมาด้านขวามือนะคะเพราะฉะนั้นท่านผู้ปกครองก็ต้องเดินเลนที่สองนะคะ พระคุณเจ้าจะ
Action นะ action ชูสองนิ้ว เอามองพ่อนี่มองพ่อนี่ bye bye ดิ bye bye กล้องนี่ bye bye กล้องนี่ น้องนี่มาน้องนี่ น้องนี่ใส่บาตรครับ ใส่บาตรครับ นี่หลวงพ่อกำลังมา หลวงพ่อกำลังมาทางโน้น นี่ กำลังมาแล้ว น้องหญิงพี่พ่อถ่ายให้เดี๋ยวกัน น้องหญิงมาทางนี้น้องหญิง ชูสองนิ้ว โอเค วันแม่น้องหญิงทำบุญนะใส่บาตรนะเดี๋ยวก็เรียนต่อโอเคอันนี้แม่ทำงานไม่ได้มา กับพ่อนะ พ่อน้องหมิงอยู่ไหนเพื่อนๆอยู่ไหนอยู่นี่แหละนะไม่เป็นไร น้อง ไปแถวโน้นก่อน ไปข้างในไหมน้องหญิง เนาะไปข้างในดีกว่า มันล้น ไปข้างใน ไหนล้นไหมข้างในล้นไหม โล่งกว่านี่ไง โอ้พระกำลังมาแล้ว เอาอยู่ทางนี้ อันนี้โล่งกว่า นี่เราอยู่ตรงนี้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  นี่ เราอยู่ตรงนี้ นี่ เอาละครับน้องหมิงทำบุญใส่บาตร พระเก้าลูกในวันแม่นะครับแม่ทำงานวันนี้ ไม่ได้ใส่ไม่ได้มาน้องหมิงมากับพ่อครับ FT ศึกษาพันธ์ น้องหมิงกับน้องๆโน้นเพื่อนๆโรงเรียนเดียวกัน เต็มเลยน้องหมิงนี่เราจีหัวเขานี่
บ้าน คณะผู้บริหารคณะคุณครู
น้องหมิง
ต้องขอกราบขอบคุณ
ชูของชูของชูของ
เป็นอย่างสูงนะคะที่ได้
น้องมีมาทำบุญใส่บาตรครับ
ร่วมกิจกรรมกัน
วันนี้วันแม่นะครับ
แต่ ท่านผู้ปกครองท่านใดนะคะ
โน่น
ยัง ไม่มีภารกิจอื่นใด จะอยู่ร่วมถวายพระพร นะคะสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
น้องจะใส่ตรงนี้ก็ได้
นะคะประกาศเลยนะคะ
สวยน้ำสวย
คุณครูสุขได้นับเงิน ในการที่ท่านผู้ปกครองนักเรียนและคณะคุณครูนะคะได้ร่วมกันทอดผ้าป่าครั้งนี้ได้เงินเป็นจำนวน 5,940 บาทค่ะ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ปกครองนักเรียนและคณะคุณครูทุกท่านค่ะ
เอาละ น้องนั่งรอตรงนี้เลยครับ เพื่อนๆน้องหลี่หมิงอยู่ทางโน้นครับนี่ น้องหลี่หมิงอยู่ตรงพ่อคนนี้เพื่อนๆอยู่โน้น นี่เพื่อนน้องหลี่หมิงใช่ไหม โอเค นะครับเลยครับ นี่น้องหมิงนะนี่ เต็มจอเลย ไม่กลับต้องเรียนหนังสือครับ ต้องเรียนหนังสือครับ เอาแล้วเดี๋ยวน้องหมิงไปยืนหลังคุณครูก็ได้ยืน หันหน้ามาทางพ่อยืนตรงคุณครูหันหน้ามาพนมมือ เก่งครับ ถอยไปอีกก็ได้ครับถอยไปหาคุณครูก็ได้ครับถอยไปอีกครับ มาถ่ายรูปคุณครู แล้วนะครับ นี่นะครับบรรยากาศนะครับน้องหมิงไปอยู่กับเพื่อนๆตรงนู้น คุณครูช่วยกันขนของ น้องหมิงตรงนี้ นี่ ได้น้องหมิงดูครูครับ นี่ไปกับเพื่อนๆครับไปยืนหน้าเพื่อนๆ หมดละ เย่หันหน้ามาเลย ชูมือครับ นี่กับเพื่อนๆครับ เก่งครับ โอเค เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับ เช้านี้เสร็จสิ้นแล้วนะครับทำบุญใส่บาตรเนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาตินะครับ เอาละน้องหมิงถ่ายรูปกับเพื่อนๆร่วมห้องครับ น้องหมิง ไม่เป็นไรครับ นี่ทำบุญเสร็จแล้วใส่บาตรเสร็จแล้ว น้องหมิงถ่ายรูปกับคุณพ่อก่อนครับเนาะเดี๋ยวคุณพ่อจะกลับบ้านแล้ว แต่น้องหมิงตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีนะครับในวันแม่วันนี้คุณแม่ทำงานคุณแม่ไม่ได้มาครับ แม่ทำงานเลิก4 โมงพรุ่งนี้เนาะแล้วพรุ่งนี้น้องหมิงเข้าไปเที่ยวกับคุณแม่นะ ในวันแม่นะ ใช่ครับเลิก4 โมงครับน้องหมิงมองกล้องครับบ๊ายบาย บ๊ายบายครับน้องหมิงสวัสดีแค่นี้นะครับสวัสดีครับ เอาละครับ วันนี้ทำบุญตักบาตรเนื่องในวันพระนะครับ ไปแล้วนะครับ นี่ โอ้ ดูสิโอ้ ดูสิ เอาไปให้เด็กๆเอาวัดเอาไปแจกนะครับวัดอย่าไปเก็บนะ <laughs> วัดไปแจกเด็กๆนะ ใช่ครับอยากให้เด็กๆได้ทาน ครับ เป็นความสุขของวัยนี้เลย <laughs> ดูสิ ของแอดจริงๆโอ้ วัดใหม่ห้วยลึกนะครับ โอเควันนี้ได้รับศีลพรด้วย มาดูลูกที่โรงเรียนด้วยนะครับ เป็นวันที่คนไทยมีความสุขมาก นี่แหละครับเป็นวิถีของไทยๆครับ ใจกว้างใจดีมีเมตตาเอื้ออารีนะครับ เวลาจะช่วยสังคมหรือทำบุญทำทานเนี่ยคนไทยจะ ให้ความร่วมมือเป็นอย่างมากนะครับเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับ ของคนรุ่นนี้แล้วก็รุ่นต่อๆไปนะครับ ศาสนาพุทธคู่กับคนไทยนะครับ ให้คนไทยมีจิตใจดีเอื้ออารีมีเมตตา นะครับไม่มุ่งร้ายนะครับไม่เบียดเบียนใคร มีจิตใจที่ดีมุ่งช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ ที่ประเทศไทยเขาสอนกันอย่างนี้นะครับ แต่ว่าที่โตๆมาแล้วก็ เข้าไปในวิถีของการเป็นข้าราชการหรือว่าการเป็นนักการเมืองแล้วก็ คดโกงนะครับ ทำไม่ดีในภายหลังอันนี้ก็เป็นวิถีที่เลือกเอานะครับเป็นบาปกรรม ก็ <coughs> อยากมีจิตใจดีรู้พวกนี้ก็จะรู้จักพอเพียงตามที่ในหลวงเขาสอนนะครับ เป็นวิถีที่ดีนะครับเหมาะสมกับคน ไม่เกิดกิเลสมากไม่เกิดตัณหามากแล้วก็ไม่ทำบาปทำกรรมนะครับมาก แต่คนไทยหลายคนก็เมื่อโตขึ้นก็ เดินเส้นทางผิดนะครับมุ่งสู่สายเวรสายกรรมนะครับ ก็คือมุ่งแต่ความร่ำรวยไว้อวดไว้โอ่นะครับจึงมีวิถีชีวิตที่ ไม่ค่อยจะดีนะครับ อันนี้ก็ขอจบคลิปน้องหลี่หมิง channel นะครับเนื่องในวันเด็กนะครับไม่ใช่เนื่องในวันแม่นะครับ คือเด็กๆทำบุญวันแม่นะครับ ในวันศุกร์นะครับเนื่องจากวันแม่อยู่ที่วันจันทร์นะครับชดเชย นะครับ